แล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เส้นทางถนน 1715 นะคะ มาลุ้นว่าทริปนี้เราจะอ้วกแตกไหม ทริปที่แล้วเรามาเส้นนี้เมย์ไม่ไหวนะอ้วกแตกไปที แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะเจอน้องแพะภูเขาไหมนะคะ เขาจะอยู่ตามข้างทางเลย แล้วตอนนี้คาเมลก็อยู่ที่จุดชมวิว 1715 นะคะคาเมลบอกว่าเห็นควันหมูกระทะเต็มไปหมดเลย มันไม่ใช่ควัน มันเป็นหมอก ดูมองดิ แทบแบบถ่ายไม่ได้เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำนะคะ อยู่ในเขตอำเภอปัวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทานพิซซ่ากัน ที่นี่เขาก็จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับพวกเห็ดเนาะ เพราะเขาเป็นฟาร์มเห็ดนะคะ แล้วก็ที่ดังเลยก็คือพิซซ่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกัน หิวข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย แล้วที่นี่นอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วเขาก็ยังมีบ้านพักด้วยนะคะ วิวก็จะประมาณนี้เลย แล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นจุดชมวิวของฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำนะคะ ก็จะมีชิงช้าให้นั่งแบบนี้เลย อันนี้เราก็เดินเข้ามาในร้านนะคะ เขาจะมีเมนูแนะนำเลย พิซซ่าเห็ด เห็ดหอมอบซีอิ๊วนะคะยำเห็ด พวกนี้เลยค่ะ ที่เราพลาดไม่ได้ก็คือพิซซ่าเห็ดเนาะสั่งไปเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีพิซซ่าเห็ด แล้วก็ยำเห็ดสามสหาย ต้มยำเห็ดค่ะ แล้วก็เห็ดอบซีอิ๊วนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ พิซซ่าเห็ด อร่อยจริง มันจะกรุบๆเห็ดเนาะ ร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนป่าไผ่นะคะ แล้วก็จะมีโซนน้ำตกด้วย โซนน้ำตกเขาก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะคะ แล้วโซนบริเวณน้ำตกนะคะ เขาก็จะมี บ่อปลาคาร์ฟแบบนี้เลย เราสามารถให้อาหารน้องได้นะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าที่พักเรานะคะ ที่พักเราก็ชื่อว่าหลงรักเขาเมิงโปค่ะ อันนี้ก็คือทางเข้าที่พักเรา ระหว่างทางเขาก็สวยนะคะ ทุ่งนาด้วย แล้วก็มีไร่ข้าวโพด ด้านหลังก็เป็นภูเขา แล้วเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เมย์ก็มาถึงที่พักหลงรักเขาเมิงโปแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเข้าไปติดต่อด้านในกันอุ๊ยเราชอบที่พักที่นี่นะ สวยจัง พี่เขาก็จะแบ่งไว้เป็นโซนๆเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์กระโจมนะคะ ฝั่งนี้ก็เต็นท์กระโจม เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีมุมชิงช้า อันนี้จอดรถตรงไหนได้คะ
จอดรถด้านหน้าก็ได้ค่ะ
อ๋อ ด้านหน้านั้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักหลงรักเขาเมืองโปแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องกันค่ะ น่ารักมาก ของเราก็จะอยู่โดมหลังที่3นะคะ นี่ให้ดูวิวข้างนอกก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ จะให้ตากล้องเรามานอนแช่อ่างตรงนี้เลยนะคะ คาเมล นี่เป็นไงคะ เข้ามาดูแล้วเสร็จแล้วเข้ามาดูห้องไหม อันนี้ก็คือในห้องของเรานะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแอร์ให้เนาะแล้วก็คือ วิวแบบนี้เลย ในห้องน่ารักมากถ้าเราเปิดโดมไปก็คือจะเจอวิวแบบนี้เลยอีกูส แล้วก็จะมีชุด drip กาแฟให้ด้วยนะคะ ให้ตอนเช้าเราไปนั่ง drip ตรงเนี้ยวิวทุ่งนา ไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันเอาเซเลบเราขึ้นไม่ได้เดี๋ยวจำเซเลบก่อนนะ เซเลบขึ้นไม่ได้ ขี้เกียจนะเซเลบเราขี้เกียจนะคะ เซเลบพาไปดูห้องน้ำหน่อยค่ะ เซเลบเราติดใจอ่างละ อันนี้ก็คือภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆโดมเนาะ นี่ค่ะ ไปขอขนของก่อน เอาจริงๆเมย์ชอบที่พักนี้นะ เพราะเขาว่าแบ่งสัดส่วนแบบโซนไว้แบบพอดีอะคือมันเป็นส่วนตัวดีอะค่ะ แล้วมีสนามหญ้าแบบนี้ด้วยนะคะ คือ น้องหมามาถึงก็คือเดินเล่นได้สบายเลยอะคาเมลนี่แบบชอบมาก แล้วตรงนี้ค่ะ ก็จะมีต้นโกโก้ด้วย ดูดิ <laughs> นี่คือลูกโกโก้นะคะ อ่ะอยากจะพาไปดูโซนอื่นนะคะ ที่พักที่เนี่ยเขาก็จะมีอ่างหมดเลยนะ ตรงบ้านหลังๆนั้นก็คือวิวสวยนะคะ วิวก็จะเห็นแบบนั้นเลย แล้วก็จะมีอ่างทุกหลังเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบ้านสามเหลี่ยมแบบนี้ด้วย ถ้าบ้านสามเหลี่ยมนี้จะไม่มีอ่างนะคะ บรรยากาศที่พักเราเช้านี้นะคะ <laughs> คำวิวน้ำเสียง มีสายหมอกอ่อนๆอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ คือบรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆ ชาวบ้านเขาก็จะมาทำนากันนะคะ ตอนเช้า แล้วดูวิวหมอกด้านหลัง ฟิลดีมากๆ อันนี้ก็คือชุดดริปกาแฟนะคะ ทางที่พักเขาก็จะมีไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือชุดอาหารเช้าแล้วนะคะ มีข้าวต้มเนาะ แล้วก็มีผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะ แล้วก็ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ โอ้โห แบบฟินมาก อันนี้ก็เป็นข้าวสวยนะคะ คุณป้าบอกว่าจริงๆแล้วมีน้ำพริกด้วยอีกอย่างนะ แต่พอดีวันนี้เขาแบบอยู่คนเดียวเลยยุ่งนิดนึง โอ้ดูบรรยากาศ โอ้โห นั่งรับประทานอาหารเช้าแบบนี้ ยังไงก็เจริญอาหารแน่นอน <laughs> อันเนี้ย เขาเป็นผัดหน่อไม้แบบวุ้นเส้นใส่ไข่อ่ะ อร่อยมาก อร่อยมากอันเนี้ย แล้วก็มีไข่เจียวด้วยนะคะ ไข่เจียวทรงเครื่อง ที่นี่เขาให้อาหารเช้าแบบจุกๆมากเลยเนาะ ทั้งข้าวต้มทั้งแบบชุดอาหารอะ ข้าวต้มก็อร่อย อันเนี้ยเด็ดจริง ผัดหน่อไม้ใส่หมูใส่ไข่ใส่วุ้นเส้น ยอด แล้วตอนนี้เราก็ออกจากที่พักหลงรักเขาเมิงโปมาแล้วนะคะ คือที่พักวิวสวยมาก แล้วก็ บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็อาหารเช้านี่คือเลิศมาก โดยรวมเราให้เต็ม10เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะเก็บร้านกาแฟข้างทางก่อนนะคะ วันนี้ ที่พักต่อไปของเราก็คือดอยสกาดค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพักบนดอยสกาดกันนะคะวันนี้ แล้วจุดหมายต่อไปของเราจะไปแวะกันที่โคโค่วัลเล่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมโกโก้ที่นี่กันนะคะ รอบที่เรามากินอร่อยเนาะ มันอร่อยอะมัวแต่ห่วงถ่ายไอ้โดมอะละลายหมดเลย <laughs> แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่โคโค่วัลเล่แล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไป หาอะไรทานด้านในกัน โอ้มีลูกโกโก้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเมนูทางร้านนะคะ เมื่อกี้เราสั่งไปลองอย่างละชิ้นเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในร้าน รอบที่แล้วเราสั่งตัวนี้ไป เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งอีกรอบนึงนะคะ จะบอกว่าเมนูนี้ก็อร่อยนะ มันจะเป็นเหมือนโกโก้อุ่นๆอ่ะ เราก็ราดลงไปในผลโกโก้งั้นใช่ไหม อร่อยมาก แล้วเมนูนี้ก็จะเป็นโกโก้โดมนะคะ นี่เขาก็จะมีโกโก้ราดนะ แต่ว่าเมื่อกี้เรามัวแต่ถ่ายรูปอยู่ใช่ป่ะ มันก็เลยแข็ง ใครที่แบบ ถ่ายคอนเทนต์หรือถ่ายรูปเราก็จะไม่แนะนำเมนูนี้นะ เพราะว่ามันจะ ราดไม่ได้แบบนี้ <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ความผิดของทางร้านเขานะ มันเป็นที่เราถ่ายรูปอยู่เนาะ เนี่ยเห็นนะ ปกติเขาจะเป็นน้ำฝันนี้นะ เราราดไปแล้วมันก็จะ แล้วก็โดมก็จะละลายใช่ป่ะ แต่อันนี้ก็คือเนี่ย <laughs> โดมเริ่มแตก อ่ะมีความยวบ มีความยวบ ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนไอติมป่ะ นะเนี่ยมันเป็นไอติม ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็กินกับผลไม้ มันก็ลงตัวนะมันจะเข้ากันอะ วานิลาโกโก้ แล้วก็ตัดด้วยผลไม้หนึ่งชิ้น แล้วเราก็จะบอกว่า ใครที่พาน้องหมามาเขาจะไม่ให้เข้าไปโซนด้านในนะคะต้องมาอยู่บริเวณด้านนอกเนาะเพราะว่า ด้านในเขาเป็นห้องแอร์นะคะ อันเนี้ยชิ้นละ20อันนี้25อันนี้35 25อะไรเนี่ยแหละค่ะเราก็เลยสั่งมาลอง เอาไหนก่อนดี อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นมะไฟมันจะออกเปรี้ยวๆเหมือนบ๊วย จำได้ว่ามันเป็นมะไฟนะ มันก็เหมือนบ๊วยอ่ะ ก็ได้นะแต่ส่วนตัว ไม่ค่อยชอบรสนี้เท่าไหร่อันนี้เป็นอะไรวะเหมือน
ช็อกโกแลตอัลมอนด์
ไม่รู้ใช่อัลมอนด์ป่ะ นี่แล้วก็ อันนี้ได้ อันนี้ดีกว่า อันนี้เขาขายชิ้นละ20
มีฟักทอง ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
แต่ว่าเขามีเป็นกล่องด้วย เหมือนเราแบบบราวนี่ด้านในปะ
ถ้าเอาไปไว้ตรงนู้นนะ
บราวนี่
ปานน
ขำเขาหน่อย ไหนชิ้นหนึ่ง
นี่แหละ
ช็อกโกแลตโกโก้เหมือนกัน มันอารมณ์เหมือนโกโก้หนึบอ่ะ นี่ดี ป่ะมากินนี่กัน ละลายหมดแล้ว ใครใส่คอนเทนต์ก็ไม่แนะนำเมนูนี้นะ